เอาเถอะนะพ่อทัดไว้ใจเจ้าคุณพ่อของพ่อทัดเถอะแล้วทุกอย่างมันจะเรียบร้อยเองนะไปละเฮ้ยไปบ้านเจ้าคุณรัตนาเว้ย ไปเร็วๆเว้ย
จ้า
อ้าวจัดให้เรียบร้อยเต็มเต็มหรือยังเนี่ยกล่องนี้เต็มหรือยัง เต็มแล้วยกไปเลยถ้าเต็มแล้วยกไปเลยเนี่ยนี่นี่นี่ของพวกนั้นมันของเก่าแก่นะต้องหาอะไรห่อไว้นะพอเดี๋ยวมันขนไปขนมากระทบกระแทก อ้าวไงคุณหายหัวซะตั้งหลายวันเนี่ยไปอยู่ไหนมาเนี่ย
เออก็กระผมติดเวรยามรักษาประตูเมืองครับ
รักษาทำไมกันวะก็เพราะมันยิงมาออกตึงตึงตึงนี่จะรักษาไว้ได้เหรอฮะ
เออแล้วนี่ ท่านท่านเจ้าคุณจะเก็บของไปไหนล่ะครับ
อ้าวข้าก็เก็บเตรียมมาไว้ที่จะเผื่อพลาดพลั้งนี่นะมันจะได้ปลอดภัยรู้หรือเปล่า
อ๋อ เออแล้วสมบัติพวกนี้ท่านเจ้าคุณจะฝังดินหมดเลยครับ
อ้าวก็ฝังบ้างเอาติดตัวไปบ้างอะสิเออนี่ข้าจะไปอยู่กับญาติของข้าที่จันทบูรณ์นะ
ท่านเจ้าคุณจะไปจันทบูรณ์
อืม ทำไมเองจะไปกับข้าไหมนะ
เออ
ฮะ
จะไปวันนี้เลยครับ
ก็ก็ยังแล้ว ก็รอดูท่าที่สักสองสามวันก่อนนะ
อ้าว
คือดูว่าจะหากว่า ทัพ มามากนักเกินไปบางทีข้าคิดว่าจะหลบออกไปทางท้ายเมืองเลย
เออท่านเจ้าคุณครับเออเจ้าคุณพลเทพให้มากราบเรียนว่า
กราบเรียนว่าไงเขาว่าไง
เจ้าคุณพลเทพให้มากราบเรียนว่าให้ท่านเจ้าคุณเนี่ย ทำตามแผนขอรับให้ท่านเจ้าคุณเนี่ยหลบไปทางท้ายเมืองก่อนวันพรุ่งนะขอรับ
วันพรุ่งก็วันนี้สิ
ก็คงจะอย่างนั้น
แล้วแล้วมันเรื่องอะไรที่จะต้องให้ข้าไปวันนี้เนี่ย อ๋อ แต่ถ้าถ้า เอ็งไปบอกกาเจ้าคุณพลเทพกันแล้วกันนะว่าข้าจะไปตามที่เขาบอกกันแล้ว
ท่านเจ้าคุณจะไปจริงๆเหรอ
มึงถามทำไม
ก็ก็ไม่ทำไมหรอกครับท่านเจ้าคุณเออ คือท่านเจ้าคุณเคยพูดเอาไว้ว่าพญาพลเทพคนนี้ไม่น่าไว้ใจเลย
เอ็งนี่เอ็งนี่จำได้นะเนี่ย
ได้ครับ
ข้าเคยพูดเอาไว้ นะ นี่เอ็งไปบอกเขา นะ แล้วว่าข้าน่ะก็ไม่จำเป็นจะต้องไปตามที่เขาบอกนั้นใช่ไหมล่ะ
อืม
อืม นี่ถ้าหากว่าข้าเก็บข้าวของเสร็จแล้วเมื่อไหร่แล้วก็ข้าถึงจะไป นะแต่ว่าเองอย่าสารแนไปบอกเขาอย่างนี้ล่ะ นะ
เอาเร็ว เอานี่ยัดใส่ยัดใส่ให้มันเร็วๆก็แหมพูดตาบอย
โอ้ตายแล้วนี่ของฉันทำให้ดีๆนะทำอย่างนั้นไม่ได้เอามัดมัดให้เรียบร้อยสิ
แล้วนี่ฉันจะปิดยังไงแล้วเนี่ย
ตายแล้ว
เอาห่อเข้าสิ
เอาเร็วเข้าเร็ว
โอ้ คุณหนูไม่น่าจะออกมาเลยนะเจ้าค่ะหลวงไกรรู้เขาจะโกรธนะ
ก็ฉันอยากออกมาดูข้างนอกบ้างอ่ะพี่เลยอย่าไปบอกพี่ไก่ก็แล้วกันนะ ว้า ไม่มีอะไรขายเลย
โธ่ใครเขาจะมีกระใจขายเลยเจ้าค่ะ ลบกันอยู่ทุกวันอย่างเงี้ย เนี่ยคงจะเตรียมตัวหนีกันเลยเจ้าค่ะ บ่าวว่ากลับเลยเจ้าค่ะบ่าวกลัวจะเจอไอ้คนถอยอีก
ก่อนกลับเราไปตลาดชีกุลก่อนเผื่อจะมีใครขายอะไรกำไรปิ่นปักผมนะพี่นะฉันอยากดูอ่ะไป ไป ทำไมไม่มีอะไรขายเลยอ่ะ
โอ้มันคงจะเดือดร้อนกันไปทั่วแล้วจริงๆนะเจ้าค่ะ เออ กลับเถอะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิพี่
มันยิงเข้ามาแล้วเจ้าค่ะ
ก่อนกลับมา ไปตลาดใต้กันก่อน
ทำไมอย่างนี้คุณหนูยังจะมีกระใจเที่ยวบ่าวจะเป็นลมนะเจ้าค่ะกลับเถอะเจ้าค่ะกลับเถอะ แล้วเจ้าค่ะ ตายแล้วเอาตาย
พี่ไกล
ดาวเรืองเป็นอะไรอ่ะทำไมถึงหน้าซีดอย่างเงี้ย
ที่วัดมหาธาตุอะอีกาสองตัวมันตีกันเนี่ย
พ่อ แค่อีกาตีกันทำไมต้องร้องไห้ด้วย
ดาวเรืองเห็นล่าง อีกามันตีกันอีกตัวหนึ่งมันผองลงยอดเจดีย์ อกมันเสียบเหมือนคนจับมันเสียบมันร้องมันร้องโหยหวน ดาวเรืองกู ดาวเรืองไม่เคยเห็นมาก่อน พี่ไกล อย่าขึ้นเชิงทอนไม่ได้เหรอ
แค่นี้เอง ไม่เอานะ อีกาตีกันมันจะเป็นลางร้ายได้ยังไง
พี่ไกล ไม่ไปไม่ได้เลยจ้ะ
ไม่ได้หรอก พี่เป็นทหารต้องทำตามหน้าที่นะ นี่ เจ้าอย่าคิดให้วุ่นวายไปเลย รีบขึ้นบ้านเถอะ
พี่ไกล
มันจะค่ำแล้วพี่ต้องรีบไปนะ
พี่ ระวังตัวให้ดีนะ ดาวเรืองอดคิดถึงคำ
เอาเถอะ พี่จะระวังตัวเจ้าอย่าห่วงไปเลย เดี๋ยวพี่จะผ่านไปกราบพระให้ท่านคุ้มครอง
ประวัติศาสตร์ไทย จารึกไว้แน่นอนไทยเสียดินแดนครั้งก่อนหัวใจร้าวรอนทวิน ต้นตระกูลไทยชีพมวยมาลายสูญสิ้น เลือดปูเลือดยาไหลรินเพื่อรักษาแผ่นดินไทย